ก็เนื่องมาจากในพื้นที่ตรงนี้ครับ หลังจากที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้ถ่ายโอนภารกิจไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง นะครับจากจังหวัดชุมพรเนี่ยโดยภาพรวมด้านนอกเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการขับเคลื่อนมาระดับหนึ่งแต่เฉพาะพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เพิ่งเริ่มเข้ามาดำเนินการก็เนื่องจากว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่มีพระอาศัยอยู่นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจ แล้วก็เชิญบุคคลเหล่านั้นเนี่ยครับ ให้ออกจากพื้นที่ไปก่อนเพื่อที่พวกเราจะได้เข้ามา พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้มีความพร้อมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะค่อยมาคิดกันว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรตั้งแต่เราได้พื้นที่ ตรงนี้เข้ามาในดูแล อบจ.ก็ได้ตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่หนองใหญ่มาอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านรองอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านสมพรปัจฉิมเพชร
ค่ะ
มาเป็นรองคณะกรรมการขับเคลื่อนเพราะนั้นท่านก็เป็นส่วนหนึ่งแหละที่พยายามเจรจาผลักดันพูดคุยจนพี่น้องประชาชนเข้าใจแล้วก็ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วก็วันนี้ก็จะมีในส่วนงานราชการแล้วก็องค์กรเอกชนแม่บ้านพลังสตรีนะครับได้เข้ามาช่วยพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้มีความพร้อมแล้วก็มีความสง่างามในโครงการพระราชดำริโดยเฉพาะในส่วนของศาสตร์พระราชาครับ
ค่ะซึ่งได้ทราบมาว่าตอนนี้ขณะนี้เนี่ยคณะศึกษาดูงานหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวอะค่ะก็หลั่งไหลเข้ามาในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ของบ้านพ่อนายกอยากจะฝากอะไรถึงกลุ่มเหล่านั้นบ้างไหมคะในการเข้ามาทำงานเข้ามาเที่ยวในที่นี้ค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่อบจ.รับพื้นที่ตรงนี้มาอยู่ในการดูแลเนี่ย ระยะเวลาประมาณ 6-7 เดือนที่ผ่านมาผมว่าคนมาดูงานที่นี่หลายพันคน นะครับแต่ว่าในสัดส่วนพื้นที่ศาสตร์พระราชาตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้พาเข้ามาเพราะไม่มีความพร้อมนะครับพื้นที่ตรงนี้มันต้องผ่านสะพานไม้เขี้ยมแต่ว่าในเรื่องของศาสตร์พระราชาในการดำรงชีวิตอาชีพต่างๆของคนชุมพรเป็นอย่างไรเนี่ย ก็ไม่ได้ สาธิตหรือว่าทำความเข้าใจกับเขา
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้พอพื้นที่ตรงนี้มีความพร้อมอย่างไรก็ต่อไปนี่ก็น่าจะเป็นรูปแบบที่หลายๆคนรอคอยเขาบอกว่าเอ๊ะนี่มาโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่เนี่ยอยากจะดูในส่วนศาสตร์พระราชาเนี่ยทำไมอบจ.ไม่เปิดให้ดูแต่เราก็ไม่กล้าบอกนะว่าที่ผ่านมาเรามีปัญหาอย่างไร
ค่ะ
แต่วันนี้พอเราได้เริ่มต้นวันนี้ทำ Big Cleaning Day วันนี้ปุ๊บก็คิดว่าต่อไปก็จะ เปิดให้พี่น้องประชาชนเข้าเริ่มเยี่ยมชมนะครับและอยากจะให้คนที่มาดูงานนี้เนี่ย ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเลยว่าวันนี้ before after ว่าวันนี้สภาพเป็นอย่างไรแล้วต่อไปอนาคตเป็นอย่างไรจะได้รู้ว่าการพัฒนาการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ในส่วนศาสตร์พระราชาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากอดีต จนถึงปัจจุบันอย่างไรครับ
ค่ะนายก
ผมว่าพื้นที่ตรงนี้ นะครับที่อบจ.เนี่ย โดยเฉพาะผมเองเนี่ย ได้รับโอกาสดีๆแล้วกันนะครับว่าที่ได้พื้นที่ตรงนี้มาอยู่ในการดูแลถือว่าเป็นบุญและเป็นกุศลที่ผมเคยสร้างมานะครับก็ไม่ใช่ง่ายนะที่อยู่ๆวันดีคืนดีเราต้องมารับผิดชอบพื้นที่อันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ท่านได้มีโครงการดีๆเกิดขึ้นจังหวัดชุมพรและเราได้มีโอกาสมาต่อยอดมาพัฒนาต่อเนี่ยแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาต่อไป ที่ดินแห่งนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นสถานที่แห่งใหม่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนหรือว่าการออกกำลังกายหรือมีกิจกรรม นะครับตอนนี้ก็ได้งบประมาณส่วนหนึ่งว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามาตรงศาลพระราชาเราไปตรงสะพานไม้เขี้ยมไปเกาะชมนกชมไม้ แล้วปรากฏมันสะดุดอยู่ตรงนั้น นะครับแต่ตอนนี้เราได้งบประมาณจากจังหวัดชุมพรมาแล้วนะครับคือมีสะพานจากเกาะชมนกชมไม้ ไปเกาะ หนองใหญ่ทางช้างซึ่งผมเองก็ได้ ให้ทางหน่วยราชการแก้ไขแล้วว่าจากเดิมนี่เป็นเกาะกำนันเฟสนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นทางราชการนิดนึงว่าเกาะหนองใหญ่ทางช้าง นะครับเพราะว่าหลายคนก็ถามว่าหนองใหญ่ทางช้างคืออะไร เดิมนี่เขาเรียกว่าหนองใหญ่แล้วก็ทางช้างแต่ส่วน ช่วงหลังนี่เขาเรียกแต่หนองใหญ่หนองใหญ่หนองใหญ่เขาว่าทางช้างมันหายไปก็เลยเปลี่ยนชื่อเกาะตรงนั้นแหละให้เป็นชื่อเกาะทางช้างเสีย นะครับและหลังจากนั้นพอเกาะถึงเกาะทางช้างปุ๊บก็ตอนนี้ก็จะมีสะพานเลียบคลองไปสู่ สะพานชมกวางเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเวลาใครจะมาดูงานเนี่ยมันจะเป็นวงกลมเลยนะครับเราจะลงที่สะพานชมกวางเดินเลียบมาสู่ศาสตร์พระราชา มาในสัดส่วนของพระพลาทรงงานมาสู่ต้นไม้ทรงปลูกคือจะเวียนวงกลมได้นะครับไปต่อไปข้างหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยต่อไปเราจะเจอปัญหาอยู่นิดนึงว่าเวลาคนมาดูงานมากๆเนี่ยที่จอดรถมันลำบากนะครับก็อาจจะต่อไป หน้า ศาลาอเนกประสงค์ฝั่งนู้นที่ศาลาแปดเหลี่ยมยังมีบริเวณอยู่นะครับต่อไปข้างหน้าก็จะได้สะพานสักชุดหนึ่งสามารถที่รถจอดฝั่งนู้นแล้วเดินข้ามสะพานมาสู่พื้นที่ตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมและก็เหมาะที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดชุมพรแล้วมาดูพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะที่ผ่านมาเวลาเรามาดูงานจังหวัดชุมพรเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยเราคนชุมพรก็แนะนำไปตรงนั้นตรงนี้ต่อไปจะต้องมีปฏิทินและไหว้กรมหลวงเสร็จแล้วเราก็ต้องมาที่นี่เพราะอย่างน้อยทุกคนก็มีเป้าหมายและมีความมุ่งหวังว่าโครงการพระดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทำให้จังหวัดชุมพรนี่รอดพ้นจากอุทกภัยเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันทำอย่างไรนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคลองในหลวงหัววังพนังตักเป็นคลองอัศจรรย์นะครับ หมายความเป็นคลองอัศจรรย์ก็คือเรามีที่พักน้ำเวลามีปัญหาเรื่องน้ำขึ้นนะครับ เราก็มีที่พักน้ำเวลาน้ำลงนะครับน้ำก็ไหลจากที่พักน้ำลงสู่ทะเลนี่คือความมหัศจรรย์ของคลองในหลวงหัวพนังตักที่รองรับในเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องอุทกภัยครับ
และนี่ก็เป็นพระมหา